เจ้าขุนทองครับร่องน้ำสีน้ำเงินอ๋อ
เอาละครับออกมาไม่หลีไม่เหลวครับเหมือนกับขีปนาวุธออกจากฐานทัพเริ่มสับกันมาตั้งแรกเริ่มถึงที่นี้มาดูซิว่าใครจะไปใครจะอยู่กับเที่ยวดินใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวบูกันมาแหลกลานบานหันแล้วถ่ายแล้วตอนนี้สิงห์พลังพันล่องน้ำสีแดงสิงห์พลังพันล่องน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอเจอมาเจอแชมป์เก่าจากลุ่มน้ำโขงในนามของเจ้าขุนทองน้องพี่น้องจากอุบลราชธานีเริ่มบดเริ่มบี้กี่กันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผาต่อผาแล้วเจ้าขุนทองกับสิงห์พลังพันใครจะไปใครจะอยู่เริ่มอัดเริ่มอัดเริ่มอัดกันมันหนักๆเลยจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวครับจ้า พลังพันใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะมาดูกันตอนนี้ผู้ขี้สมุทีโอ้โหบอกได้เลยว่าคุณตลกบนแม่น้ำทีแห่งนี้มืดฟ้าบนนี้ลงมาพายุสองลูกระหว่างสิงห์พลังพันสิงห์พลังพันกับเจ้าขุนทองสิงห์พลังพันรับผิดชอบลูกนั้นใส่เสื้อที่ว่าเจ้าขุนทองใส่เสื้อรากสีขู่ขี้ทุตีหัวกลางแท้สมุไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างพายต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปเอาแล้วครับท่านผู้ชมใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบูใครจะจ่าแล้วครับท่านสุภชัย
เอาละครับ50 ฟุตสุดท้ายสิงห์พลังพัดสิงห์พลังพัด เจ้าแม่คนก็ไม่ยอมสิงห์พลังพัดว่าไงพลังพัดพลังพัด สิงห์ พลังพัดไม่
สุดท้ายก็เรือ เข้าเส้นชัย
ครับช่วงนี้ก็คงจะรอนะครับกรรมการผู้ตัดสินนะว่าเรือลำใดมาเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้สำหรับสิงห์พลังพัดล่องน้ำแดงเจ้าขุนทองล่องน้ำน้ำเงินนะครับช่วงนี้ก็รอกรรมการผู้ตัดสินอยู่โอ้โหคู่ขี้สุดสีในระยะ50 เมตรสุดท้ายสับไม่กระจายน้ำกระเซ็นสำหรับแต่ละเที่ยวแต่ละลำเรือ ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องเราชาวเรือทุกท่านทุกลำนะครับลำนี้ต่อไปคงจะเป็นเรือเล็กนะครับเรือเล็กนะครับที่สลับร่องน้ำนะครับ รอกรรมการผู้ตัดสินอยู่ในช่วงนี้นะครับโดยท่านอดีตท่านนายกท่านผู้ช่วยนายกสุภชัยพุทธราชจะได้ประกาศกับสำหรับเรือลำนี้นะครับในเที่ยวที่นะครับ6นะครับเรือใหญ่40 ฝีพายเจ้าขุนทองจากจังหวัดอุบลราชธานีส่วนสิงห์พลังพัดจากจังหวัดบุรีรัมย์ล่องน้ำแดง
ครับขออนุญาตประกาศผลการตัดสินเรือ 40 ฝีพาย ระหว่างทีมเจ้าขุนทองจากจังหวัดอุบลอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับสิงห์พลังพัดอยู่ในร่องน้ำสีแดงจากจังหวัดบุรีรัมย์ผลการตัดสินทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันตัดสินให้เรือ เจ้าขุนทองจากจังหวัดอุบลอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินเป เป็นผู้ชนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเรือทั้งสองลำด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ผลปรากฏออกมาเป็นอย่างที่ชัดเจนนะครับจนคือเรือ เจ้าขุนทองจากอุบลราชธานีเฉือนชนะทีมจาก จังหวัดอุบลบุรีรัมย์คือสิงห์รังพัฒน์ระยะเฉียดฉิวไม่เกินนะครับระยะ50 เมตรนะครับขอบคุณครับกรรมการผู้ตัดสินมอบให้ท่านที่ศึกษาต่อกับทีมงาน
ขออนุญาตขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วยนะครับ เป็นเรือดีเรือดังเรือสั่งพี่น้องจาก อุบลราชธานีกับสิงห์พลังบวกครับสุรินทร์บวกกับบุรีรัมย์ครับขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายครับเทพนารายณ์กับพี่น้องจากบ้านโนแดงซิตี้ทีมงานของท่านผู้ใหญ่นะครับจันทิพย์นวลงามแล้วก็ท่านสบตเรืองเพิ่มผลขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็ มาดู นะครับประเภทเรือเล็กเจ๊กชอบเชียร์ครับประเภท5ใบพาย นะครับนี่คือเรือเจ้าขุนทองครับอยู่ในกรมการในขณะนี้ทีมงานของท่านมงคลจันการนี่แชมป์จากนะครับสนามอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลมาใหม่ๆหมาดๆโดยมี น้องแอมนะครับกล้วยไข่แอมอมยิ้มทีมงานของ นะครับสสสหรือว่าสิงห์สงสัย ขอบคุณครับ
นี่คือทีมงานของ
เสียงปรบมือให้กับเรือทั้งสองลำด้วยนะครับขอบคุณเรือทั้งสองลำนะครับสิงห์พลังพัฒน์กับเจ้าขุนทองนะครับ
จากนี้ไปครับให้เรือประเภทยาวใหญ่ พักกันบ้าง มาดูประเภทเรือเล็กครับ5ฝีพาย ร่องน้ำสีแดงนั้นเป็นหน้าที่ของเรือสยามวารี ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นหน้าที่ของเทพมหาผลครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับแข่งมาแล้วสองเที่ยวมีการพลิกล็อกละเนระนา นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นจะวุ่นวายแล้วกลับร่องน้ำก็กลับผู้ชนะด้วยนะครับมาดูเที่ยวนี้เทพมหาผลกับสยามบารีทีมงานของคุณกุ๊กกิ๊กจะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่เพราะว่าเทพมหาผลก็ไอ้คนไม่ยอมคนเที่ยวนี้จะยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นเอง
เอาละท่านผู้ชมจะยอมไม่ยอมมาดูกันต่อนะครับว่าเที่ยวต่อไปนี้ เทพมหาผลนั้นรับผิดชอบลู่น้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งท่าขอนยาง สยามบารีนะครับนำทีมโดยของคุณกุ๊กกิ๊กนั้นอยู่ที่ฝั่งบ้านดินดำสารคาม เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ กำลังลอยลำลงมาครับ แล้วก็เที่ยวต่อไปครับ ปู่ตาคุณสำราญกับหลานปู่ตา พร้อมแล้วบรรจุฝีพายนะครับโน่นมันบรรจุฝีพายขึ้นสู่จุดปล่อยเลยนะครับ
จบ4เที่ยว ทีมงานผู้จัดจะให้พี่น้องชาวเรือมีโอกาสพักเหนื่อยประมาณ40 นาทีนะครับหลังจากจบ4เที่ยวของเรือประเภท5ใบพาย นะครับรอบกลับสายน้ำอีกประมาณ4เที่ยวถ้าพร้อมปล่อยไหลลงมาเลยครับง่ายๆ ก็ที่เกี่ยวเพราะเป็นยานอย่างนี้ยานผู้ใหญ่บ้านกับกำนันกินอย่างเบิดก่อนจะได้ฟังมัน
โอ้ยขุดน้ำตายแต่แล้วเดียว
โอ้ยไม่กินอย่างเดียวได้เดี๋ยวนี้ก็ได้
เขาพ่อได้กินไม่ใช่ได้กินดูเห็นว่าอะไร
ผู้ใดความไปกับว่าดอกแม่เพื่อกับความไปน้ำเนี่ยนะก็มันที่เบิดก็ได้
ผมเห็นได้เห็นตัวเลขอยู่ได้เห็นตัวเลขอยู่ กำนันนะครับใส่แล้วเอามากลับแกมาฝากตรงนี้ได้หมดด้วย
เชิญครับด้วย หลานปู่ตากับสิเรมออนนาวาคุณนิด
ใสนะครับรอบนี้คงจะใสๆ มีอยู่นะครับ ต้องไปรุ้นกับเจ้าแม่สองนางหรือเปล่านี่กับนะครับเจ้าแม่สองนาง
มาแล้วท่านผู้ชม เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมดูกันตอนนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยโอ้โหใส่กันแบบพันละวันประตูหนีเท่าไหร่ใส่มาหนูก็เอื้อตามไม่ไรเดี๋ยวก็รู้ว่าไผ่เป็นแบบนี้โคกินตัวเกียร์ถามดูใครจะดีอยู่จะมีรอบสามไปเดี๋ยวรู้ว่าเป็นตัวนี้ใส่กันแบบโคกินตัวเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับใกล้เข้าไปอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อยสนามวัดน้อยว่าไงกุ๊กกิ๊กในลูกน้ำแดงว่ายังไงกุ๊กกิ๊กสยามวารีกับเทพมหาผลแต่เทพมหาผลในลูกน้ำเงินโอ้ยเปลี่ยนไปอยู่ข้างกำแพงมองไม่เห็นนึกว่าจะออกมาคนเดียวสยามวารีแต่คนต่างคิดต่างคนต่างคนไม่มีใครยอมแพ้เอาท่านผู้ชมว่ายังไงว่ายังไงสยามวารีครับกับลูกน้ำแดงโอ้ยใส่เสื้อสีเขียวก้มหน้าก้มตามืดฟ้าโบดินออกมาแต่เทพมหาผลในลูกนั้นไม่ยอมครับหลังจากที่ไปขอพรจากพระออกจากข้างกำแพงมาแล้วตอนนี้มองด้วยตาเปล่าว่ายังไงคู่ขี้สูสีหัวกลางไทยเสมอต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพันไม่มีใครยอมไปต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างหนีเทพมหาผลเทพมหาผลและก็สยามวารีสยามวารีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหมู่หนึ่งกุ๊กกิ๊กหมู่หนึ่งและสุดท้ายก็รวด เข้าเส้นชัย เอาแล้วเอาแล้วบาด ดูแล้วครับท่านนายกครับ
ระหว่างทีมเทพมหาหมู่ที่1อยู่ในสยามวารีอยู่ในร่องน้ำสีแดง ผลการตัดสินจากคณะกรรมการตัดสินให้เรือ จากร่องน้ำสีแดงสยามวารีเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเรือสยามวารีนะครับมันแน่นอนแล้วครับในสายนี้ไม่รู้ใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองยังดูไม่ออกนะครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเทพมหาผลด้วยนะครับโอ้โหยังดูไม่ออกนะครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองนะครับในสายนี้แต่ละสายนั้นจะมี3ทีมนะครับจะมี3ทีมนะครับโอ้โหไอ้หนูนี่ก็ไม่เบานะครับซ้อมมาละ5-6 เที่ยวนะครับสุดยอดครับขอเสียงปรบมือให้กับเทพสยามวารีนะครับไม่ใช่เทพนะครับสยามมากเยี่ยมมากนะครับไม่ยอมแพ้นะครับไม่ยอมแพ้นะครับ30 เมตรสุดท้ายนะครับจ้วงเอาจ้วงเอานะครับครับเรียนเชิญครับ
ก็ถือว่า เอาละครับพลิกกันอีกทีหนึ่ง ก็แสดงว่าเพิ่มเที่ยวเรือมาอีกครั้งหนึ่งฮะ มาดูเที่ยวต่อไปครับ เป็นหน้าที่ของปู่ตาขุนสำราญ ร่องน้ำสีเงินครับเจอหลานปู่ครับ หลานปู่ตาร่องน้ำสีแดงครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้เป็นเรือไม่เกิน5ใบพายครับท่านผู้ชมครับ